LVMH นั้นจะดึงลิซ่าไปเกอแลงแต่เฮดี้สลิแมนไม่ยอมกลายเป็นเรื่องราวทะเลาะกันใหญ่โต สุดท้ายเฮดี้สลิแมนลงออกจาก Celine และหลังจากที่ออกไปเหมือนกับทุกอย่างนั้นจะจบลงแต่ไม่จบเพราะว่า Celine นั้นยังคงคัดลอกรูปแบบของเฮดี้สลิแมนที่เขาเคยทำไว้ในสมัยที่เขาประจำตำแหน่งขณะเปลี่ยน director คนใหม่เข้ามาก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนแนวก็เลยออกมาร่ายยาวว่าตัวเองนั้นออกมาแล้ว Celine จะมีวิถีเดินทางของตัวเองแต่ว่าเปล่าเลยและคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี จาก เอ็น เอฟ Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก โฟร์ เค เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินคักฟินแน่ปานไม่เล่นในสูเบิงพุนละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ประวัติไม่มีการหาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานสามารถยกเลิกได้ตลอดตลอดไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นและพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Channel นะครับสิ้นเดือนปุ๊บลุ้น ห้าหมื่น บาทกับกิจกรรมได้เลยฟรีๆสอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีกใจเจเรลี่ทุกคนครับผมนาย Channel ในนิตยสารของฝรั่งเศสมีการพูดถึงสาเหตุที่เฮดี้สลิแมนนั้นออกจาก Celine อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีประเด็นขัดแย้งกับ LVMH ถึงตัวของลิซ่าด้วยและนิตยสารฉบับนี้นะครับอยู่ในเครือของ LVMH ฉะนั้นนี่คือเรื่องราวแบบ insight แบบสุดๆในนิตยสารบอกว่าตอนที่เฮดี้สลิแมนมารับตำแหน่งได้พายอดขายพุ่งไปถึง ห้า เท่าในรอบ เจ็ด ปีกระโดดจาก ห้าร้อย ล้านยูโรในปี สองพันสิบแปด ทะลุไปที่ สองพันห้าร้อย ล้านยูโรในเวลาต่อมาก่อนที่เขานั้นจะลงจากตำแหน่งและก็แต่งตั้งให้ไมเคิลไลเดอร์ที่เคยรับตำแหน่งในโปโลลาฟลอเรนของเสื้อผ้าสตรีขึ้นมาถีบจักรแทนแต่ทว่าด้วยความโชคดีในการเปลี่ยน director ในครั้งนั้นนะครับก็คือปกติแล้วเวลาเปลี่ยนหัวหน้าฝ่ายสร้างสรรค์หรือว่า director เนี่ยมักจะมีธรรมเนียมการโละพนักงานเดิมหรืออาจจะสมัครใจออกไปเองตาม head director แต่ทว่าในการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้กลับไม่มีการโละสต็อกทีมงานแต่อย่างใดแต่ว่ามีแหล่งข่าวภายในบอกว่ามี ห้า คนนั้นถูกฝ่ายบุคลากรนั้นเรียกพบเพื่อสอบถามถึงการทำงานต่อไปหลังจากนี้และในเวลาต่อมานะครับก็มีข่าวซุบซิบซุบซิบกันออกมาทะลุออกมาข้างนอกนะครับว่าเซเวลินแม่ที่เข้าไปทำงานใน Celine ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร Chief Executive Officer หรือว่า ซี อี โอ ส่วนเฮดี้นั้นเข้าไปในปี สองพันสิบแปด เข้าไปรับหน้าที่ตำแหน่งเป็น Artistic Creative และก็ Image Director ให้กับ Celine โดยทั้งสองคนเนี่ยนะครับมีข่าวออกมาจากภายในว่าไม่ค่อยจะลงรอยกันเสียเท่าไหร่โดยจุดแตกหักการออกมาจาก Celine ของเฮดี้สลิแมนนั้นมีสาเหตุมาจากสองเหตุการณ์ใหญ่ๆก่อนที่เฮดี้นั้นจะโบกมือลา Celine ในเดือนตุลาคมไปตลอดกาลโดยจุดแตกหักที่ร้าวฉานแบบกูไม่กลับในครั้งแรกเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยในช่วงนั้นลิซ่ายังอยู่กับ Celine นะครับและก็โฆษณาในแคมเปญ Eau Parfumée ที่เป็นน้ำหอมของ Celine ด้วยโดยเฮดี้สลิแมนนั้นทะเลาะกับเซเวรินแมร์เนื่องจากว่าในสัปดาห์ปารีสแฟชั่นวีคเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เฮดี้สลิแมนนั้นเดิมทีต้องการที่จะจัดแฟชั่นโชว์ในคอลเลคชัน Autumn Summer สำหรับฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสมีกำหนดจัดในวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพั พันยี่สิบสาม ตอนนั้น จี บี เอ หรือว่า Global Brand Ambassador ของแบรนด์อย่าง วี บี ที เอส แล้วก็โบกอมก็เดินทางไปยังปารีสเพื่อร่วมงานด้วยส่วนลิซ่าเองตอนนั้นมีงานนิทรรศการ เจ็ดสิบห้า ปีบูการีสเปนตี้ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ แต่ทว่าเหตุการณ์ในแฟชั่นวีคในครั้งนั้น สุดท้ายแล้วงานแฟชั่นวีคในครั้งนี้ประกาศยกเลิกก่อนงานเริ่มเพียงหนึ่งวัน ย้ำว่างานจะเริ่มพรุ่งนี้แล้ววันนี้ประกาศยกเลิกเลย โดยสาเหตุที่ประกาศยกเลิกนั้นก็เนื่องจากว่าซิวรินแมร์อาจจะกังวลถึงสถานการณ์ความไม่สงบจากการประท้วงในกรุงปารีส แต่ว่าในคอลเลกชันในครั้งนี้นะครับก็มีการถ่ายทำใหม่ในสถานที่เดิมจัดงานนี้แหละออกมาเป็นวิดีโอต่อมา เหตุการณ์ยกเลิกในครั้งนี้แหล่งข่าวภายในบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เฮดี้สลิแมนนั้นหัวเสียมากๆเลย และก็หลับไม่ได้สุดๆกับการกระทำของ ซี อี โอ นั่นก็เพราะว่าเขาทุ่มเทกับการเปิดตัวคอลเลกชันในครั้งนี้เป็นอย่างมากไหนจะแขกไหนจะ จี บี เอ แล้วจู่ๆมายกเลิกงาน โดยที่เขานั้นไม่ได้รับการปรึกษาแต่อย่างใด ก็คือไม่ปรึกษาเฮดี้สลิแมนก่อนว่าจะยกเลิกงานนี้ มันก็เลยทำให้เฮดี้สลิแมนนั้นมีปากเสียงกับเซเวอรีนแมร์ซึ่งเป็น ซี อี โอ โดยก่อนหน้านั้นก็มีปัญหากันเรื่องอื่นๆมาแล้วก่อนหน้า ก็เลยเป็นการทะเลาะคารมแบบปะทุขึ้นมาอย่างหนักหน่วง โดยในความเห็นส่วนตัวของผมผมมองว่า ซี อี โอ เองอย่างคุณเซเวอรีนแมร์อาจจะกลัวว่าจะมีการก่อจลาจลภายในงาน และจะรับผิดชอบไม่ไหวในฐานะผู้บริหารก็เลยยกเลิกงานกระทันหัน โดยไม่ปรึกษาเฮดี้สลิแมนก่อน ส่วนเฮดี้สลิแมนเองผมมองว่าเป็นแม่งาน แต่ว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าจะโดนสั่งให้ยุติก่อน แค่วันเดียวเอง จากที่โมโหอยู่แล้วก็ยิ่งโมโหเข้าไปอีก เพราะว่างานแฟชั่นโชว์ของอารยาเนี่ยนะครับที่จัดขึ้นบนสะพานปงเนิฟในวันเดียวกันนั่นเลย จัดงานได้ตามกำหนดก็คือจัดไปได้แบบไม่มีปัญหา โอ้โห เรื่องนี้ทำให้เฮดี้สลิแมนนั้นเดือดมาก แต่มันยังไม่ใช่ฟางเส้นสุดท้าย ฟางเส้นสุดท้ายเกิดจากเหตุการณ์ในครั้งที่สองหลังจากนั้นไม่นานครับ จุดแตกหักครั้งที่สองเกิดขึ้นไม่นาน หลังจากที่เหตุการณ์แรกนั้นผ่านไป รอบนี้นั้นมีลิซ่าเป็นตัวแปรสำคัญ ขอพูดย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเฮดี้สลิแมนนั้นเข้ามา celine ในปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ก็เปิดไลน์น้ำหอมขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้โปรโมทในแคมเปญอย่างเป็นทางการ โดยในปี สองพันสิบเก้า นั้นส่งกระเป๋าให้กับลิซ่าเป็นคอลเลคชันพิเศษ สลักชื่อลิซ่าเอาไว้ในชื่อกระเป๋ารุ่น celine สิบหก โดยมี สาม คนดังได้ไปนั่นก็คือแองเจลิน่าโจลี่เลดี้กาก้าแล้วก็ลิซ่านั่นเอง ตอนนั้นเฮดี้สลิแมนนั้นมองมาที่ลิซ่าแล้วก็เพ่งเล็งมาที่ลิซ่าโฟกัสมาที่เธอเลย เป็นเคป๊อปคนเดียวที่เขานั้นสนใจ ขนาดซูเปอร์สตาร์ดังๆนั้นเขายังไม่เคยจะแลเลยนะครับ ปกติเขาจะเป็นคนติสท์ส่วนใหญ่ คนที่เข้ามาแคมเปญเขาส่วนใหญ่จะเป็นเหล่านายแบบอยู่ในสายนั้นอยู่แล้ว แต่ลิซ่านี่คือแหกกฎของเฮดี้สลิแมนมาก และการมาของลิซ่าในช่วงนั้นถือว่า celine นั้นหาจุดเปลี่ยนได้เร็วมาก เพราะทันทีที่ลิซ่านั้นถือ celine กระแสของ celine ก็เพิ่มมากขึ้น celine ก็เลยคว้าตัวลิซ่าเอาไว้ซะเลย ก่อนที่จะมาประกาศให้เธอนั้นเป็น muse ที่เป็นตำแหน่งสำหรับสร้างสรรค์แรงบันดาลใจคอลเลกชันต่างๆสำหรับเฮดี้เพื่อผลิต product ของ celine ในปี สองพันสิบเก้า และนอกจากนี้แล้วลิซ่านั้นก็ได้ไปดูโชว์ในปารีสแฟชั่นวีคครั้งแรกกับ celine ในฐานะ Muse of Celine จนสุดท้ายนะครับกระแสของลิซ่าคือมันแรงมากกับ celine โอ้โห มีลิซ่ามี Celine โซเอาสร้างยอดขายให้กับ Celine แบบหนักหน่วงมาก เพราะว่ารายการที่จีนอย่าง Youth With You ซีซั่นสองในจีนคือกระแสนั้นดังมากๆ ดังแบบระดับภาคพื้นดิน หลายอย่างนั้นต่อยอดให้กับ Celine มาจนถึงปัจจุบัน และก็เปิดไลน์ผลิตใหม่ ขายกันแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว จนสุดท้ายแล้วนะครับ จาก Muse ก็คว้าตัวเธอไว้ พร้อมกับประกาศแต่งตั้งให้เธอนั้นเป็น global brand ambassador คนแรกของ Celine ในรอบ เจ็ดสิบห้า ปี และด้วยความสำเร็จในด้านแฟชั่นของลิซ่านะครับที่โกยเงินเข้า Celine เยอะมากเฮดี้สลิแมนก็เลยแบบมีน้ำหอมอยู่ไงทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ก็คงจะคิดว่าถ้าได้ลิซ่านั้นมาร่วมแคมเปญน้ำหอมด้วย มันจะ work ก็เลยเปิดตัวเธอนั้นลงในแคมเปญ Haute Parfumerie ในปี สองพันยี่สิบสอง เอาซะเลย ตัวน้ำหอมนะครับไปได้ดีมากๆในการทำแคมเปญของลิซ่ามีคนรู้จักเยอะมาก มีความนิยมเป็นวงกว้างเฮดี้ก็เลยคิดจะวางลิซ่าเข้ามาในระบบความงามของ Celine ที่กำลังจะเปิดในคอลเลกชันในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ นั่นก็คือ Celine Beauty อยากป้อนเข้าสู่ตลาดมากๆเลยในปี สองพันยี่สิบสี่ อยากทำตลาดจริงๆ ก็เลยหมายมั่นปั้นให้ลิซ่านั้นลงในแคมเปญนี้ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆของ Celine เรียกว่าในเฮดี้สลิแมนนั้นรักลิซ่าสุดๆ ดันสุดฤทธิ์แต่ทว่ากลับไม่เป็นตามที่ตั้งใจครับ ความคิดนี้ถูกเบรกขึ้นจนทำให้เฮดี้สลิแมนนั้นไม่พอใจ และก็ทะเลาะกับ ซี อี โอ รวมไปถึง LVMH เจ้านายของเขาด้วยเออเพราะว่าในปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ LVMH นั้นต้องการดึงตัวลิซ่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ความงามของเกอแลงไอรูปที่เราเห็นลิซ่าใช้ cushion นั่นแหละ เขาวางแผนที่จะให้เธอนั้นไปแบรนด์นั้นไปเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์นั้น แต่ทว่าเฮดี้สลิแมนนั้นไม่ยอม เพราะว่าลิซ่านั้นถูกวางให้เข้าไลน์ Celine Beauty และก็จะเปิดตัวในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แล้ว เขาอุตส่าห์เตรียมตัวมาอย่างดีจู่ๆจะมาฉกตัวลิซ่าไปแบบดื้อๆแบบนี้ได้อย่างไรเฮดี้สลิแมนนั้นไม่ยอมแล้วก็หัวเสียมากเลยฟาดงวงฟาดงาเป็นฟางเส้นสุดท้ายเฮดี้สลิแมนทะเลาะกับเซเวรินแมร์ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Celine รวมถึง LVMH ด้วย เขาด่าเซเวรินแมร์ว่าไม่รู้จักดูแล Celine ให้ดี อารมณ์ก็คือลิซ่าจะต้องอยู่กับน้ำหอม Celine สิ จะต้องอยู่กับ Celine Beauty สิ จะให้คนอื่นดึงเธอไปเกอแลงได้ยังไง เธออยู่นี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทำไมไม่รู้จักดูแล คุณเป็น ซี อี โอ จะต้องจัดการให้ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นในเครือเดียวกันก็เถอะ อารมณ์ประมาณนี้จริงๆเฮดี้สลิแมนนั้นก็ดูแลลิซ่าดีมากนะครับ เวลาไปทำงานหรือว่าไปที่ฝรั่งเศสเอง บางทีไม่ได้เกี่ยวกับงานหรอก แต่ก็ดูแลลิซ่าดีมาก และนอกจากนี้แล้วเฮดี้สลิแมนก็ด่า ซี อี โอ ว่าถ้าอยากทำให้ Celine นั้นเป็นชาแนลก็ต้องสู้ดิว่าเฮ้ย แม้จะเป็นการสู้ภายในเครือก็ต้องสู้ยอมทำไม ความหมายก็คือถ้าอยากให้ Celine นั้นยิ่งใหญ่แบบชาแนลก็ต้องสู้ทุกสิ่งอย่างแม้แต่ภายในองค์กรก็เถอะ และก็จะต้องปกป้องบุคลากรของ Celine ด้วย อย่าให้ใครมาฉกฉวย รักษาผลประโยชน์บ้าง และหลังจากที่ทะเลาะกับ ซี อี โอ นะครับ Celine หลังจากนั้นมาก็ไม่เหมือนเดิมเลย ในองค์กรในมืดมนมาก และเขานั้นก็หาวิธีลงจากตำแหน่งเพื่อออกจาก Celine ไป แล้วก็ไม่คุยกับ ซี อี โอ อีกเลย จนคนในบริษัทนะครับบอกว่าบรรยากาศใน Celine เนี่ยเหมือนกับว่ามี สอง บริษัทในหนึ่งเดียว ก็คือไม่เผาผีกันแล้วอะไม่ว่าจะเป็น Celine หรือ LVMH ก็ตาม เรื่องนี้เองนะครับอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ลิซ่านั้นไม่ต่อสัญญากับทาง Celine เพราะเธอเคยบอกว่าเฮดี้อยู่ไหน เธอก็จะอยู่ที่นั่น นั่นแสดงว่าเฮดี้สลิแมนนั้นคุยกับลิซ่าแล้วว่าเขานั้นจะไม่อยู่ Celine อีกทั้งในแคมเปญ Celine Beauty นะครับจากเดิมวางลิซ่าให้ทำแคมเปญนี้ก็เงียบหายไปดื้อๆเลย อาจจะเป็นการคิดพิจารณาร่วมกันแล้วว่าวางเอาไว้ดีที่สุด บวกกับเฮดี้สลิแมนเองนะครับ และก็ ซี อี โอ ทะเลาะกันหนักหน่วง แบบว่าไม่เดินเฉียดเงากันแบบนี้ การไม่ต่อสัญญาน่าจะเป็นการดีที่สุดจนสุดท้ายแล้วนะครับลุยวิตองก็ดึงลิซ่าออกจาก Celine <laughs> และเธอนั้นก็ยุติสัญญากับ Celine ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่เฮดี้สลิแมนนั้นจะประกาศลาออกจาก Celine อย่างเป็นทางการในเวลาต่อมาเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ปิดตำนาน เจ็ด ปีอย่างไม่ happy ending และหลังจากที่เฮดี้สลิแมนนะครับออกจาก Celine ไปก็ได้ไมเคิลไลเดอร์ซึ่งเป็นหัวหน้าดีไซเนอร์จากโบโลลาฟโลเลนและก่อนหน้านั้นก็เคยทำงานกับ Celine ในยุคของเฟอร์บี้ฟิโลมานั่งแท่นในตำแหน่ง director ในปี สองพันยี่สิบห้า แทน จริงๆนะครับเรื่องราวนี้เหมือนจะจบแหละ แต่ก็ไม่จบ เพราะว่าการมาของไมเคิลไลเดอร์กับคอลเลคชันใหม่ที่เขาออกแบบมา มันยังทิ้งความเป็นเฮดี้สลิแมนไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเอ่ยหรือว่ารูปแบบใดๆเอ่ยมันยังมีความเป็น signature ของเฮดี้สลิแมนอยู่ทั้งที่เขานั้นเคยทำงานกับเฟอร์บี้ในยุคก่อน Celine เก่า หรือว่า Old Celine ก่อนที่เฮดี้สลิแมนจะเข้ามา แต่ทว่าไม่กล้าฉีกแนว New Celine ที่เฮดี้สลิแมนนั้นทำไว้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า Celine นั้นตอนเฮดี้สลิแมนอยู่เนี่ยคือ mass แล้ว และมูลค่าที่เฮดี้สลิแมนทำไว้ก็มหาศาลมากๆ หากทำพลาดนั่นอาจจะหมายถึงหายนะที่เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ จนสุดท้ายแล้วนะครับเฮดี้สลิแมนเห็นแบบเนี้ยโอ้โหแหมมันคุกรุ่นในอารมณ์อยู่แล้วอะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยจากสไตล์ที่เขาทำอยู่ ก็เลยออกมาร่ายยาวในสตอรี่อินสตาแกรมกล่าวถึง Celine แบบตรงๆเลย ด่าแบบผู้ดีมากเลยนะ เจ็บไปถึงแก่นประสาทเฮดี้สลิแมนบอกว่าผมได้ออกมาจาก Celine ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ มาแล้วนะครับ ผมมั่นใจอย่างมากเลย แล้วก็รู้สึกยินดีล่วงหน้ากับ Celine ด้วยจริงๆ ที่จะสามารถรังสรรค์ผลงานของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของแคมเปญโฆษณาและก็ภาพลักษณ์ของแบรนด์เองในแบบฉบับของตัวเอง รวมไปถึงภาษาและภาพถ่ายที่มีเอกลักษณ์ด้วยนะครับ และก็ความอิสระเอ่ยความชัดเจนในผลงานเอ่ยเป็นการเปิดปฐมบทหน้าใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังที่อยู่บนจิตวิญญาณแห่งความเป็นอิสระในทางความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งก็น่าจะปราศจากการลอกเลียนแบบอ้างอิงรูปแบบสไตล์การถ่ายภาพของผมอยู่ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ก็เออทางนี้ก็รวมไปถึงแคมเปญที่ผมเคยทำให้กับ Celine ด้วยภาพยนตร์เอ่ยอะไรเอ่ยผมเข้าใจสิ่งนั้นดีนะครับเพราะว่าผมทำมันด้วยความรักผมเคารพตัวเองมากๆเลยซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็เคารพผู้อื่นด้วยเออด้วยความสัตย์จริงเนาะเออแล้วก็อยากจะให้ทำสะท้อนยุคสมัยของตัวเองนั่นเองนะครับเพื่อจารึกความสำเร็จนี้ในอนาคตเพื่อเป็นเกียรติประวัติจารึกความสำเร็จในอนาคตของแบรนด์ที่สวยงามนี้ก้าวไปในโลกแห่งความหรูหราและภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดนิ่งครับผมเฝ้ารอที่จะได้เห็นการฟื้นฟูการสังคายนาภาพถ่ายในครั้งใหม่ๆต่อไปที่ Celine นะครับและก็ภาพเชิงวิสัยทัศน์ใหม่ๆของแฟชั่นเฮาส์ฝรั่งเศสที่ผมเคยพันผูกอย่างลึกซึ้งปาสูดาเสียบคัก <laughs> สรุปเฮดี้สลิแมนนั้นหลอกด่าแบบผู้ดีว่าเออจ้างใหม่ทั้งทีก็ให้มันหนีจากเดิมหน่อยเถอะหัดทำอะไรสิ่งใหม่ๆเพื่อความสำเร็จใหม่ๆของตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าเออเอะอะเก่าเอะอะกินบุญเก่าทำบุญใหม่กินบุญใหม่บ้างเธอประมาณนี้ จริงๆเฮดี้ซิลิแมนนั่นก็ปากแซบเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าไม่พอใจก็ด่าเลย ไม่ไม่มีการเกรงใจใคร แล้วก็เคยมีปัญหากับหลายคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวจากนิวยอร์กไทม์รวมไปถึงแอนนาวินทัวร์ก็ไม่เผาผีกันเลยนะครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องพวกนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปถัดๆไป และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ